ตา คิดถึงพี่จึงได้ มา คิดถึง พี่จึงได้มาแฟนจ้าแฟนจ้า โปรดเชื่อคารม
โอ้โห ยังจะมาเป็นพวงอีกเหรอพวกท่านหลอก
ลำล่อแดดก่อน แดดกำลังดี
ถูกสมังเนี่ย
พี่เป็นลิเก มันนอกหลอกคนดูไม่เป็นโอ้แม่เนื้อเย็นจงเชื่อใจผม พ่อกับแม่เขาได้สั่งเอาไว้ ถ้าเกิดชาติไหน ให้เกิดมาใกล้ผู้ชม ไป
เข้าใจเกิดด้วยนะเนี่ย
ต้องเกิดมาใกล้คนดู
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
ลบ
และฉากต่อไปจะพาพี่น้องพบกับ